มาถึงรองคู่เอกวันนี้นะครับชกกันในพิกัดน้ำหนัก 118 กับ 19 ฝ่ายแดงก็คือบัลลังก์เงินนะครับอ.ยุทธชัยน้ำเงินเพชรบัญชาหงทองมวยไทยนะครับ ฝ่ายแดงบัลลังก์เงินนะครับน้ำเงินเพชรบัญชา อ้าว เอาบัลลังก์ก็ซัดไปจับเทกระจะเอาไม่ล้มไม่ล้มไม่ล้ม เพชรบัญชาน้ำเงินนะ ฝ่ายแดงบัลลังก์เงินเอาขยับอีกขวาจะเอาขวาลงดานไปทีนึงเอาขวาโต้ติดติดอ้าวเพชรบัญชา บัลลังก์เงินย่องไปผมสั้นกว่าเอามานี่ยกนี้นะครับต้องเอาอะไรให้รู้ดำรู้แดงแล้วนะครับฝ่ายแดงบัลลังก์เงินน้ำเงินเพชรบัญชา
นี่ครับอยู่ในช่วงยก3กลางยกแล้วครับ ขยับเปิดเกมเข้าไปหาบ้างครับเพชรบัญชากกิตติทัศน์นี่โอ้โหดูครับ ว่าพอแดงไม่เดินครับแดงไม่เดินมาเปิดโอกาสให้เพชรบัญชาค่อยๆเลือกค่อยๆออกแต่ว่าดูครับมาถึงไม่เดินก็จริงแต่ว่ามีหนักๆแรงๆคอยดักไว้อยู่ครับฝ่ายแดง
เพชรบัญชานี่ประเภทจังหวะฝีมือนะครับอย่างที่บอกฝีมือก็จริงแต่หมัดก็ต่อยได้คมนะครับแล้วก็มีทีเด็ดลูกเตะก้านคอนี่เคยแสดงให้เห็นแล้วเรียกว่าจะประมาทไม่ได้เลยบัลลังก์เงินไปตั้งรับเยอะๆรุ่นน้องไม่กลัวนี่อะไรก็เกิดขึ้นได้นะครับเกมก็จะเร้าใจมากขึ้นด้วยครับ
เอาน้ำเงินเพชรบัญชานะฝ่ายแดงบัลลังก์เงินนะครับ
ตอนนี้ บัลลังก์เงินครับเดินได้ถอยเป็นแล้วครับตอนนี้ฝ่ายแดงอ้าวมาโดนเหมือนกันนะครับโดนเหมือนกันนี่ครับมาขยับเพชรบัญชาเพชรบัญชากกิตติทัศน์ดูครับมาชกไปด้วยคุณคิดไปด้วยว่ามาเอาซ้ายก่อนหรือขวาก่อนซ้ายซ้ายหรือขวาฟันล่างให้พะวงฟันล่างให้พะวงโอ้โหดูครับมา
เอาซัดไปซัดไปเอาอาชีพเพิ่มมาเพิ่มมาเพิ่มมาน้ำเงินเอาเพชรบัญชาเพิ่มมาเอา
เรียกว่าเดินขยับเข้าไปนะครับโอ้โหแฟนมวยนี่ก็เฮกันสนั่นแล้วนะครับตอนนี้เพชรบัญชานี่พอเร่งออกอาวุธนี่ถือว่าทำได้ดีเลยนะครับหนักทุกลูกเหมือนกันดูว่าบัลลังก์เงินจะไปตั้งรับเยอะๆไม่ได้แล้วนะครับต้องขยันโต้ให้มากกว่านี้เบียดเข้าไป ดูเริ่มจะได้ใจแล้วนะครับเพชรบัญชา
เอาบัลลังก์เงินนะครับตั้งรับ
ย่องเข้าไปย่องเข้าไปเพชรบัญชานี่ครับดูครับมาเน้นหมัดเน้นหมัดแต่ว่า นี่บัลลังก์เงินโอ้โหไม่ยอมจริงๆครับคู่นี้โอ้โหดูมาตอนนี้กรรมการบอกมากลางเวทีก่อนกลางเวที
เรียกว่าออกมาเร่งในยกที่4เนี่ยยกนี้นี่เห็นผลเลยนะครับเพชรบัญชาออกได้น้ำได้เนื้อทั้งนั้นบัลลังก์เงินโดนเข้าไปหนักๆต้องถอยร่นเลยเหมือนกันเอาจังหวะนี้พยายามจะเบียดจะลุกไล่เข้าไปต่อยหมัด จับปล้ำไหนก็โดนขวางเอาไว้อีกดูว่าจะมั่นใจแล้วนะครับเพชรบัญชาไม่มีตกใจด้วยครับสถานการณ์นี้ว่ายังชิงดำอยู่นะครับยกนี้ออกมาเดินขยับเข้าหาบัลลังก์เงินโอ้โหดูว่าเพชรบัญชามาชกในเกมตั้งรับคอยบังคอยโต้บัลลังก์เงินก็โอ้โหหมัดซ้ายทิ่มเข้าไปต้องเดินให้เร็วแล้วครับต้องเดินให้เร็วแล้วนะครับเอาแล้วครับเคลียร์ได้ อะไรก็ยังเกิดขึ้นได้นะครับกับเวลาที่เหลืออยู่คู่นี้
เอาลุยเลยทีเดียวบัลลังก์เงินเอ้าเพชรบัญชาเพชรบัญชามาตั้งรับมาตั้งรับอย่างเอาเสียไปบัลลังก์เงินดวลไปเข้าใกล้ไปเรื่อยนะครับโมโหโมโหตังหงิดตังหงิดแล้วนะครับบัลลังก์เงินเอาซ้ายไป เอาสู้โหโยนมาฟันมาเพชรบัญชาล็อกไว้ตีไปเอาบัลลังก์เงินซ้ายไปยังเฮฮาไม่เลิกเอาขวาไปอีกดอกหนึ่งเอาหมัดมาเอาใครทำได้ทำไปนะครับฝ่ายแดงบัลลังก์เงินน้ำเงินเพชรบัญชาเอาฟันไป
โอ้โหดูครับ
น้ำเงินนะครับน้ำเงินเพชรบัญชานะครับหงทองมวยไทยเป็นฝ่ายชนะบัลลังก์เงินนะครับอยุทธชัยไป